สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะมาปลูกดอกทานตะวันเท็ดดี้แบร์นะคะ ลักษณะเมล็ดของเขาเนี่ยค่อนข้างเล็กเลย นี่เม็ดจิ๋วๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้ด้านแหลมนะคะของเมล็ดเนี่ยทิ่มลงไปในดินค่ะ ตอนนี้ต้นของเราเริ่มมีดอกแล้วค่ะ แล้วก็จะเห็นว่า ยอดข้างบนเนี่ยจะมีสามดอกติดๆกันนะคะ แล้วก็ตามข้อใบเนี่ยก็จะมีเป็นดอกเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ และแล้วน้องก็ออกดอกมาแล้วนะคะ เนี่ยจะบอกว่าตรงยอดอะเขามีสามดอกติดกันแบบนี้ จริงๆเขาต้องเป็นแบบนี้นะทุกคน แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเพราะว่าบำรุงไม่พอหรือเปล่า เลยไม่ได้ตามปกแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็น่ารักนะคะ ก็ตรงเกสรเขาเนี่ยก็จะเป็น ขนปุยๆเล็กๆนะ จะไม่เหมือนกับพันธุ์ทั่วไป เออ ก็น่ารักไปอีกแบบ แต่ว่าก็จะไม่ตรงปกเท่าไหร่นะคะ